มาเก็บผักล้อไข่ว่าวนึกอยู่ด้วย
เก็บ <laughs> ลอกนี่ค่ะ
เก็บรังไหม
เก็บรังไหมแล้วเราก็จะเอาไปสาวค่ะทีนี้เนี่ยเก็บออกแยกออก ถ้ามันมีเศษแบบเนี้ยเนี่ยเราก็แกะออกเลยค่ะ
เอาไม่ใช่มันไม่ใช่
สาววันไหนเนี่ยสาววันไหน
โอ้ยมันรอสาวแล้ว
พรุ่งนี้เราจะสาวใหม่กันค่ะทุกคน
จวน
เกรียงละ
วดกัดกันเนี่ยเลยสดกับตีจวน
อันนี้เหรอ
ต่อไม่ตี
สระแล้ว
ตะแล้วกับตีแบบนี้
บอก
เนี่ยต่อทำไมต่อตี
เฮ้ยมันอิ่มแล้ว
โอ้โหคุณยาย
โอ้ย
ไม่พากันร้อนบอก
เออรถขึ้นนะเนาะ
จี
ขานข้าวหน้าอย่างเงี้ย
ไม่จีจีไม่ก็เนี่ยน้องไปจี
นั่งแป๊บเดียว
จีจี
ไม่ไหวค่ะ
จีจีไม่ก็เนี่ย เนี่ยมาตีเอา
สวยสีเหลืองสวยมากเลย
การัง
ช่วยให้
เออไม่ได้สวยๆเลย หน้าไม่ดี
เอง
มันเป็นสีเหลืองสวยเข้ากับเสื้อเลยค่ะทีนี้
ว่าโคตรร้อน
นั่งแป๊บเดียวเหงื่อออก
ตู้แม่แต่ตู้เวกแต่สมุด
<laughs> คุณยายสองยายนั่งสองคนเหงื่อไม่ออก
หมดจ้า
มาหาทางนู้น
ตอนนี้ขโมยจ้า
มดกัด
โอ้
มดขึ้น
ก็เลยหมดปิ่น แม่ก็เจอชอบพังก็ป่วยเล็ก
ไม่เสด็จลงบอกพี่บัว
เก็บลงหม้อกระเป๋า หม้อกระเป๋า แม่เรียนหน้าปั่นจักรยานเกาะกันเนียนคือโตขนม
นี่ตัวขนมตัวขนม
จักรยานพืชเด้อ
จักรยานคือ
จักรยาน
ตะทรายนะว่าใบโอ้ยตั้งแซงวันแซงตั้งไป
ข้าวโพด
ที่ไหน
แล้วก็นะแซมขึ้นโม่เหรอฮะ ลองเก่งนะ เนี่ยเตะกันนี่ตัวขนมติดมาตัว
เออ กี่กระด้งนี้แม่ ทั้งหมดกี่กระด้งเนี่ย
ปอนเชิงพัดกระด้ง
ห้าหกกระด้งแล้ว
เพราะว่าอะไร
พรุ่งนี้เช้าจะได้กี่กระด้ง
มาไม่เท่ามาฮะไม่เท่ามาซาบุญเทก ไปคลายแบง
เรียบไปคอดเลย เรียบเรียบไปกันต้องบุญนั่นนี่